สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ วันนี้แอนจะขอแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่แอนได้ทำนะคะ แอนเริ่มทำอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่อายุ 27-28 นะคะ แอนทำอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า เพราะเราต้องการสร้าง passive income และเราต้องการปลดเกษียณให้เร็ว ก็เลยตัดสินใจทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะ โดยที่เราไม่เอารายได้จากอพาร์ตเมนต์มาใช้เลย เราทำงานประจำ และเราก็ใช้รายได้จากอพาร์ตเมนต์ผ่อนตัวเอง ในระยะเวลา 7-8 ปี เราก็ได้อพาร์ตเมนต์นี้เป็นไทยอะค่ะ คือเราก็จะไม่มีเรื่องของหนี้สินใดๆมา ด้วยความที่แอนเป็นคนจังหวัดนนท์ แอนก็ไปทำงานในกรุงเทพ ก็จะเห็นว่าคนในกรุงเทพเนี่ยมันแออัดชีวิตมันวุ่นวายสับสนไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองนนท์ของเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นธรรมชาติแล้วมันก็ไม่ไกลในการเดินทาง แอนก็เลยคิดว่าการทำอสังหาที่เมืองนนท์เนี่ย มันเป็นจุดขายที่ดี เรามีข้อดีเมืองนนท์มีข้อดีเยอะมาก ทั้งธรรมชาติเอง ยังมีเรื่องสวนไร่นาให้เห็นอยู่ และความเจริญตอนนี้มีรถไฟฟ้าสายสีม่วง มีถนนตัดไปทางด่วนตัดไปกาญจนบุรี แล้วก็มีเซ็นทรัลห้างที่ใหญ่ที่สุดเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ด้านนี้ แล้วก็เรื่องของร้านอาหารอะไรเงี้ย ก็มีอาหารน่าทานเยอะมาก แอนก็เลยตัดสินใจ ทำที่ดินแบ่งขายที่เมืองนนท์ แล้วด้วยความที่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวก นักธุรกิจที่มาลงทุนก็จะซื้อที่แปลงใหญ่ เราก็เลยมีไอเดียว่าเราจะทำแปลงเล็ก เพื่อจะได้ให้ คนได้จับต้องได้ง่าย ได้เป็นเจ้าของที่ดินได้ง่ายๆ เพราะว่าที่ดินเมืองนนท์ราคาค่อนข้างสูง เราก็เลยทำที่ดินแบ่งแปลงขาย ไร่หนึ่งเราแบ่ง4แปลงนะคะ ตอนนี้อันจะเหลืออยู่แค่2แปลง แปลงละ100ตารางวา2แปลง ตัวนี้เราให้ผ่อน 36 งวดค่ะ ดาวอยู่ที่ 10% คือคุณติดแบ็คลิสต์คุณก็ผ่อนได้ คือผ่อนกับทางเราเลย แล้วก็ฟรีค่าโอน นนทบุรีเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ ก็อยากจะชวน ทุกท่านเนี่ยมาดูที่ดินของแอนนะคะ ว่ามันโอเคน่าอยู่อย่างที่แอนพูดไหม แล้วที่ดินตรงบริเวณเนี้ยมันก็จะมีพื้นที่สีเขียว ยังมีหนองนา ยังมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่ใกล้เมือง ใกล้ ออกไปจากจุดเนี้ยออกไปเพียงแค่ 12 กิโลเมตร ก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ห่างออกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกต เส้นทางเนี่ยจะทะลุออกได้เยอะมาก ไปตลาดน้ำไทรน้อย วิ่งออกบางเลนนครปฐม หรือแม้แต่ไปทางศาลายาเองก็ได้ เมืองนนท์นะคะ คำขวัญเมืองนนท์ใหม่ตอนนี้ยังไม่ค่อยแม่น เดี๋ยวขออนุญาตเอาดูหน่อยนะคะ อยากจะเชิญชวนมาอยู่เมืองนนท์กัน คำขวัญเมืองนนท์นะคะ ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นเห็นคำขวัญใหม่นี้ไหมคะ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยธรรมชาติทั้งหมดก็อยากจะเชิญชวนให้มาอยู่ที่เมืองนนท์กันนะคะ แวะเวียนมาชมโครงการเราได้อยู่ ตรงถนนทบ 5027 นะคะ ห่างจากซอยวัดลาดประดุกใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันปตท.เพียง 500 เมตร ไม่ไกลเลย ถ้าใครสนใจ อยากที่ดินแบ่งขายแบ่งล็อกขายนะคะ ในราคาเงินผ่อน ดาวเพียงเล็กน้อยก็ติดต่อพี่แอนมาได้นะคะ